สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่าน นายกอนุทินกำลังจะไปลงนามปฏิญญาร่วมกันกับนายกกัมพูชา ใน การ หาแนวทางเรื่องสันติภาพ ซึ่ง ทางรัฐบาลไทยมีข้อเสนอไปสี่ข้อนะคะ ดิฉันอยากจะฝากท่านนายกอนุทินเพิ่มอีกหนึ่งข้อ เป็นข้อที่ห้า ให้ เขมรถอนทหารออกจากพื้นที่ที่เคยเป็นของประเทศไทยก่อนการปะทะ ระหว่างไทยกับกัมพูชาในห้วงเวลาที่ผ่านมา ก็คือให้ทหารเขมรถอนออกจากปราสาทตาควาย ปราสาทคณา และบางส่วนของช่องอานม้า ซึ่งชัดเจนว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทย ฝากนายกอนุทินเจรจากับเขมรให้ถอนทหารออกไปด้วยนะคะ